ค่ะเมื่อทุกคนก็กลับพบกับช anel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาตัดสกุชชี่กันตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็ อยากรู้นะคะว่าเนื้อฟองน้ำข้างในมันจะนุ่มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลย เป็นของแท้ด้วยนะคะเนี่ย นุ่มสโลว์ด้วย กันไกร แป๊บ นะคะ ก็ นี่นะคะ กรรไกร ตัดกันเลย เย่ขาวมาก โอ้ยเนื้อเหนียวมาก โอ้ยเนื้อเหนียวมาก วิดูดิขาวมากเลยอะ เนื้อเหนียวมากเลย เนื้อเหนียวอะ ชอบนิ่มสโลว์ เดี๋ยวตัดให้ดู ตัดอันไหนไม่ตัดตัดของแท้ด้วยนะคะ เสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะ ทิ้ง ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เสียดาย เสียดายจริงๆนะเนี่ย ตัวนี้สโลว์ที่สุดเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย